มีเพื่อนแบบเนี้ย มีหมายังจะดีสักกว่า
พวกเธอไม่มีเงิน แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉัน
เอ้า ยุ้ยทำไมพูดแบบเนี้ย ก้อยเป็นเพื่อนสนิทเธอนะ เธออย่าลืมสิ เมื่อก่อนเธอไม่มีตังค์กินข้าว ก้อยเขายังเอาเงินของตัวเองให้เธอใช้เลยอะ เธอนี่มันไม่สำนึกบุญคุณซะเลยนะ
เงินแค่ไม่กี่บาท พวกเธอจะมาทวงบุญคุณฉันเหรอ จะไปไหนก็ไปไป
ยุ้ย เธอมีเงิน แถมยังทำงานบริษัทตั้งใหญ่โต แค่นี้ช่วยเพื่อนไม่ได้ไง
ก็ได้ ฉันจะคืนให้ แล้วอย่ามายุ่งกับฉันอีกนะ
ก้อย เธอดูเพื่อนรักของเธอสิ มีเพื่อนแบบเนี้ย มีหมายังจะดีสักกว่า ไอ้โง่เอ้ย
เดี๋ยวนะคุณ ผมไม่เข้าใจคุณเลยอ่ะ ก้อยเขาเป็นเพื่อนสนิทของคุณนะ ทำไมเรื่องแค่นี้คุณไม่ช่วยก้อยเขาไปอ่ะ
เพราะว่าฉันรู้ไง ว่าถ้าฉันให้เงินก้อยไป เงินจะไม่ถึงมือก้อย
เนทกลับเถอะอย่าไปรบกวนยุ้ยมันเลย เงินเดือนเดือนนี้ ฉันก็เอาให้คุณหมดแล้วนี่ คุณจะเอาอะไรอีก
เธอนี่มันโง่จริงๆเลยนะ เพื่อนเธอเปิดบริษัทตั้งใหญ่โต ไปขอเงินมาสิ จะทำไงให้ตัวเองเหนื่อยทำไมฮะ
เนทขอร้องแหละ กลับเถอะนะ ฉันไม่ได้เจอเพื่อนมานานแล้วอ่ะคุณทำแบบนี้ฉันอายเพื่อนนะ
เงียบไปเลย เธอไปกับฉัน แล้วทำตามที่ฉันบอกเข้าใจไหม
เนท
ฉันไม่ปล่อยเพื่อนฉันลำบากหรอก แต่ฉันขอจัดการในสารเลวนั่นก่อน
โอเค
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า มีพัสดุมาส่งค่ะ คุณลูกค้าอยู่บ้านไหมคะ คะอ๋อ ยุ้ย ยุ้ย ฉันขอโทษนะ เรื่องที่ฉันไปรบกวนเธออะ
ไม่เป็นไรก้อย แก อยากทำธุรกิจหรือว่าอยากเปิดร้านอะไรไหม แกบอกฉันได้นะ เดี๋ยวฉันจะช่วยแกเอง
ฉันไม่ต้องการอะไรหรอก ตอนนี้ขอแค่แกมีความสุข แค่นี้ก็พอแล้ว
ถ้าแกอยากให้ฉันมีความสุข แกต้องรับบัตรใบนี้ไว้ แกอยากใช้อะไร อยากได้อะไร ใช้ได้เต็มที่เลยนะ
เออ ฉันรับไว้ไม่ได้หรอกนะ
ก้อย แกเคยช่วยฉันมาตั้งเยอะ แกไม่ต้องเกรงใจฉันนะ รับไว้เถอะ
อย่ามาเสแสร้งหน่อยเลย ถ้าแกไม่รับ ฉันรับไว้เอง
ไอ้เน่น เอาคืนมานะ มันไม่ใช่ของเรา
หยุด
ไอ้เน็ต ไอ้คนไร้ยางอาย ฉันได้คิดผิดมากเลยอะที่คบกับแกอะ
ทำไม จะเลิกกับฉันเหรอ ถ้าแกเลิกกับฉันไป ครอบครัวแกจะโดนอะไรบ้าง แล้วพ่อแม่แกที่เช่าบ้านอยู่บ้านเล็กๆ 269/44 ตั้งอยู่ท้ายซอย ลองคิดเล่นๆนะ ถ้าฉันไปหาพ่อแม่แก พ่อแม่แกจะโดนอะไรบ้าง
แกอย่าทำอะไรพ่อแม่ฉันเลยนะ
ถ้างั้นแกก็รีบไปหาเงินมาใช้หนี้ฉันซะ
ไอเนทไอสารเลว แกทำเพื่อนฉันแบบนี้ได้ไง
นี่ โอ๊ยเจ็บ โอ๊ย นี่ แกเป็นใครวะ
ฉันเป็นใครไม่สำคัญหรอกนะเว้ย แต่ถ้าวันนี้ แกกล้าแตะต้องผู้หญิงของฉันไม่ได้นิดเดียว ฉันให้แกได้คานไปโรงพยาบาลแน่ แล้วนี่ผู้หญิงเขาขอเลิก แกก็เลิกดีๆดีวะ ทำไมไม่มียางอายอย่างนี้วะ
นี่ก้อย แกลองดีกับฉันใช่ไหมมานี่
นี่แกยังไม่หยุดใช่ไหม แกรู้ไหม ฉันโคตรเกลียดเลยผู้ชายประเภทแบบแกเนี่ย หน้าตัวเมีย
นางนี่มันขาดฉันไม่ได้หรอกลองถามมันดูสิ
เฮ้ยน้อง มึงพูดจาอะไรอะลองปากด้วยนะเว้ย ดุปัด
นี่ครับพี่ผมคืนบัตรให้ก็ได้ครับ
ปอน พอจะรู้ไหมว่าบ้านไอ้หมอนี่อยู่ที่ไหน
รู้ครับ รู้ด้วยครับว่าพ่อแม่มันชื่ออะไร พ่อมันชื่อศักดิ์แม่ชื่อเขียวครับ
ดี ฝากเอาไอ้หมอนี่ไปให้พ่อแม่มันหน่อย ฉันอยากให้พ่อแม่มันเห็นหน้าลูกชายพวกเขาที ว่าสันดานลูกเขามันเป็นยังไง
ได้ครับนาย มา มานี่
ยุ้ย ฉันขอบคุณแกมากเลยนะที่ช่วยเหลือฉันอะ
ไม่เป็นไรหรอกก้อย ต่อไปแกไม่ต้องกลัวอะไรแล้วนะ ฉันจะเป็นคนดูแลแกเอง
คุณโอเคนะ
เก็บไว้เถอะนะ